สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ อ่านความคิดอ่านความรู้สึก ราศีสิงห์ครับ คนที่คุณนึกถึง คนที่อยู่ตรงหน้า คนที่คุณอยากจะรู้ความคิด รู้ความรู้สึก เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ผมได้ไพ่มาหนึ่งใบแล้ว เขารู้สึกอย่างไรอ้าวราศีสิงห์ครับ นักเรียนนักศึกษาครับ ลองดูซิว่าคนที่เรานึกถึงนั้นนะ เขารู้สึกอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นแฟนคนรักเจ้านาย หัวหน้า ลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดคนรัก แม้กระทั่งปู่ย่าตายายคนในครอบครัว เราลองนึกถึงใครสักคนหนึ่ง เราอยากรู้ว่า เขารู้สึกอย่างไร โอเคนะ เรามีภาพในใจแล้วนะ เขาเหล่านั้น เรามาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไร ห้าถ้วย ผิดหวัง เขารู้สึกว่าผิดหวัง เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรพลาดไปบางสิ่งบางอย่าง เขารู้สึกผิดหวังในตัวเราหรือเปล่า หรือว่าเขาเอง เราอาจจะไม่ได้ไปทำอะไรเขาหรอกแต่คนที่เรานึกถึงเขารู้สึกอย่างไร ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอะ ผิดหวังเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา เขาเองก็ยังหาทางออกไม่ได้ เพราะไพ่บอกว่ายังมีทางออกอีกนะ แต่เขาก็ยังมองไม่เห็นทางออกนั้นหรอก แต่ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาก็รู้สึกผิดหวังในตัวเรา โอเคไหมโอ้อันนี้มันฟังมันจะเป็นพลังงานลบแล้วสิ คนที่เรานึกถึงเขา เขารู้สึกว่า ผิดหวัง เขากำลังรู้สึกผิดหวังอยู่ หรือ เขากำลังมองอดีต <coughs> โอ้ย เขากำลังมองอดีต ขอโทษนะครับ เขากำลังมองอดีตอยู่ว่าไอ้ที่ผ่านมาแล้วนั้นนะ มันเป็นยังไง มองไปอยู่เบื้องหลัง มองอดีต สิ่งที่มันผ่านเลยมาแล้ว คือบางสิ่งบางอย่างบางทีอะ ผ่านมาก็จริงอะแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจเขา สาเหตุเหตุผลอะไรทำให้เขารู้สึกอย่างนั้น แฮงแมนเป็นคนคิดมาก ไม่ปล่อยวางคิดมาก ความคิดสับสน คือเขาเป็นคนแบบว่า ย้ำคิดย้ำทำ ปล่อยวางไม่ได้ แฮงแมนจริงๆมันเป็นไพ่ของการเสียสละอุทิศตนนะเป็นไพ่ของการมองมุมใหม่ มองมุมกลับ ถ้าเราพยากรณ์ใหม่ เอานักเรียนนักศึกษาครับถ้าบอกว่าเมื่อกี้นี้ ที่อาจารย์พูดมาโอ้โหฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานลบจังเลย เอาใหม่ได้ไหม เอานักเรียนนักศึกษาเรามาดูกัน5ถ้วย เขารู้สึกอย่างไรกับแฮงแมนสาเหตุเหตุผล สองใบนี้มันจะทำให้ไพ่ ความหมายไพ่มันดีขึ้นไหม เราก็จะพยากรณ์ว่าราศีสิงห์ครับคนที่คุณนึกถึงคนที่ คุณกำลังอยากจะรู้ความคิดความรู้สึกเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะออก เขาอยากจะ move on ออกจากอดีต ออกจากสิ่งที่มันล้มเหลวสิ่งที่มันผิดพลาดเขากำลังหาทางออก เราอยากไปรู้ความคิดเขานี่ เพราะว่าความคิดนี้มันอาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเราก็ได้ แต่เราดันอยากไปจะไปรู้ความคิดของเขา เขากำลังหาหนทางหาทางออกหาวิธีหาทางแก้ สิ่งที่มันผิดพลาดมาเขาเรียนรู้แล้วเพราะว่า5ถ้วย คือเรียนรู้ความผิดพลาดมาแล้วไง เขากำลังหาทางออกอยู่ เหตุผลเพราะอะไรเขาอยากจะปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แต่แฮงแมนอะแต่มันก็ต้องใช้การทุ่มเทการเสียสละการทำวิธีการต่างๆอุทิศตัว ให้กับบางสิ่งบางอย่าง โอเคไหม อันนี้เราค่อยมีพลังงานลบไปพลังงานบวกขึ้นมานิดหนึ่งนะ ใช่ปะ เพราะว่าอะไรนักเรียนครับนักศึกษาครับ คนเราที่เรานึกถึงอะบางครั้งอะเรานึกถึงเขาแต่ไม่จำเป็นว่าเขาต้องนึกถึงเราเพียงแต่ว่าเราอยากไปรู้ว่าความคิดเขาตอนนี้เขาคิดยังไงความรู้สึกเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงถ้าคนไม่ได้มีประเด็นกันอยู่ๆคุณคิดถึงหัวหน้าคิดถึงแฟน เขาอาจจะไม่ได้คิดประเด็นอะไรกับคุณก็ได้แต่ช่วงจังหวะนี้เวลาเนี้ย เรารู้เลยว่าเขากำลังมีความกังวลใจนะ คนที่ราศีสิงห์กำลังคิดถึงอยู่เนี่ยเขากำลังมีความกังวลใจเขากำลังหาทางออกหาทางแก้ไขหาทางปรับปรุงตัวกำลัง move on ออกจากอดีต สิ่งที่เขาทำด้วยเหตุและผลคือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่ผ่านมานั้นน่ะ มันก็ชีวิตมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาใช่ไหมมันถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่เขาก็อยากจะหาทางออกหาวิธีแก้ เรารู้แล้วว่าคนเนี้ยเขากำลังต้องการใครสักคนในการหาทางออกในชีวิต ได้ไหม คนที่ราศีสิงห์นึกถึงเนี่ย เขาก็มีปัญหาในใจอยู่ เรารู้อย่างนี้แล้วว่าอ๋อเขาอยากจะพัฒนาตัวเองเขาอยากจะค้นหาคำตอบเขากำลังอยากจะออกจากอดีตหลุดจาก ความคิดเก่าๆอยากจะ move on ไปให้ได้ เขากำลังปรับเปลี่ยนเพราะเหตุผลคืออยากจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเห็นไหม แฮงแมนคือการปรับเปลี่ยนมุมมองไง อยากจะทำอะไรมันขึ้นมาใหม่ๆบ้างที่ผ่านมาเรารู้เรียนรู้มาแล้วว่าความล้มเหลวความผิดหวังมันทำอะไรไม่ได้แล้วเราอยากจะปรับปรุงตัวแล้ว นี่คือเหตุผลที่เขาต้องคิดหาทางออก ทีนี้ เราจะรับมือกับความรู้สึกอย่างนี้ยังไงสถานการณ์นี้เรารู้แล้วว่าคนที่เรานึกถึงเนี่ยเขามีความคิดแบบนี้ เราเองที่คิดถึงเขาเนี่ยว่าเขารู้สึกแบบนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง เราจะทำอะไรบ้างมึง รับมือกับสถานการณ์ความรู้สึกนี้อย่างไร The World เป็นที่พึ่งพิงไงทำให้สบายใจไง เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ จะพาเขาไปเที่ยวก็ได้ จะให้กำลังใจเขาก็ได้ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้นะ เพราะบางทีเขาต้องการ เขาเรียกว่าต้องการอยู่คนเดียวใช้ความคิดเงี้ย The World ก็คืออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็ได้เพราะว่าขณะที่ยังเดินเห็นไหมยังหันหลังไปมองเลยคือมันมีความห่วงใย มันมีความห่วงใยอยู่ว่าจะสำเร็จไหมจะทำได้ไหมยังคอยดูแลอยู่ The World ก็คือคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดี เป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่ดีเป็นน้องที่ดีเป็น ลูกน้องที่ดีอย่างเงี้ยทำตามหน้าที่ให้สมบูรณ์ เราควรทำอย่างไรต่อไป step ต่อไปครับพอเรารู้แล้วนะ ว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ทำตัวใหม่ เราเป็นที่พึ่งเขาเป็นกำลังใจเขาคอยให้ช่วยความช่วยเหลือเขา เราควรทำอย่างไรต่อไปกับคนคนนี้ อุ้ย ดูแลเอาใส่ใจ ไพ่ ราชินีถ้วยเราก็ต้องดูแลใส่ใจเขาเป็นพิเศษ เรารู้แล้วว่าเขากำลังคิดอะไรเขามีปัญหาอะไร เราก็ดูแลใส่ใจเขาสิ่งที่ควรทำคือเอาใจใส่ ทำหน้าที่อย่างเดียวไม่พอต้องเอาใจใส่ด้วยเรารู้แล้วว่าคนคนนี้เขากำลังมีปัญหาคนคนนี้เขาต้องการที่พึ่งพิงเขาต้องการใครสักคนไว้คอยพูดคุยหรือปรับเปลี่ยนทัศนคติเราเองก็ต้องเป็นทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา เพราะว่าราชินีถ้วยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ว่าเราควรทำอย่างไรต่อไปก็คือต้องเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิด นะราชินีถ้วยเนี่ย ให้ความรักให้ความห่วงใยให้การดูแล โอเคทีนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อปัญหามันเขาเป็นแบบนี้นะเราต้องทำตัวอย่างนี้นะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ ระหว่างชาวราศีสิงห์กับคนที่นึกถึงเนี่ย ความสัมพันธ์เป็นยังไง เป็นบวกหรือเป็นลบ เรามาเช็คดูความสัมพันธ์หน่อยสิ ความสัมพันธ์ของคุณราศีสิงห์กับคนที่คุณนึกถึง ไพ่บอกว่า10เหรียญ ความสัมพันธ์คืออะไรอ่ะ เป็นคนที่เติมเต็มให้กันและกันใช่ไหมเป็นครอบครัวเป็นคนที่ห่วงใยเป็นคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันในชีวิต10เหรียญคือ คนที่คุณนึกถึงความสัมพันธ์เนี่ย มีทิศทางเป็นที่ดีเป็นห่วงเป็นใยแน่นแฟ้นเป็นส่วนเติมเต็มให้กันและกันเป็นครอบครัวเดียวกัน โอเคไหมถ้า10เหรียญเนี่ยถ้าคุณกำลังคิดถึงหัวหน้าเจ้านายแสดงว่าหัวหน้าเจ้านายนี่แหละก็มีบทบาทสำคัญเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่คุณคนหนึ่ง แต่ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นหมายถึงคนในครอบครัวนะ10เหรียญ โอเคไหมครับนี่คือ คำตอบและคำพยากรณ์วันนี้ง่ายนะเพราะว่าราศีสิงห์ไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรยาก ด้วยตำแหน่งด้วยบทบาทด้วยหน้าที่ด้วยไพ่ที่ขึ้นมา ง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีประเด็นด้วยกันด้วยซ้ำไม่มีประเด็นอะไรเลยเพียงแต่ว่าคุณนะ จู่ๆก็นึกถึงเขาเข้ามาว่าคนที่ใกล้ชิดคนเนี้ย เป็นยังไง ตอนนี้รู้สึกยังไงเพราะว่าอะไรคุณเป็นห่วงเขาไง คุณเป็นห่วงเขา คุณก็เลยมาอ่านความคิดว่าอ๋อเขา อยากจะหาวิธีการทำยังไงให้รวยๆ อยากจะมีสตังค์เยอะๆหาหนทางวิธีการทำมาหากิน หรืออยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นคุณก็เลยดูแลเอาใส่ใจใส่เขานี่ไงเพราะว่าไพ่ The World กับราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะไพ่ของคนที่เป็นห่วงเป็นใย ถ้าไม่ใช่ครอบครัวก็เป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่มี สนิทสนมแน่นแฟ้นมีสายสัมพันธ์ที่ดี โอเคไหม ถ้าเป็นเรื่องของคนรัก มันเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์และความรู้สึกของความห่วงใย โอเคนะ แม่วันนี้ง่ายวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนะครับผม สรุปแล้ว ราศีสิงห์ คุณก็เป็นห่วงเป็นใยเขามากที่สุดไพ่ที่เด่นเลยนะ The World ราชินีถ้วยกับกายว่าไพ่คุณเองเป็นไพ่ที่ห่วงหาอาทรเขานะ แต่ตัวเขาอะอาจจะด้วยความเกรงใจหรือว่าอยากจะหาหนทางด้วยตัวเองอยากจะตัดสินใจด้วยตัวลำพัง เขาก็ไม่ได้มาปรึกษาคุณ แต่คุณเองอะกลับสังเกตเห็นและรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเป็นที่ปรึกษาหรือบางครั้งอะ ถ้าเขาเป็นซึมเศร้า คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแค่อยู่เป็นเพื่อนเขาแค่นั้นพอ ไม่ต้องไปถามอะไรไม่ต้องไปพูดคุยอะไรไม่ต้องไปสั่งสอนอะไร เพียงแต่อยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆอย่างห่วงๆอยากได้อะไรก็บอกนะเดี๋ยวทำให้ นั่งทำงานใกล้ๆจะเล่นโทรศัพท์ก็เล่นอยู่ใกล้ๆ จะไปหาอะไรกินกันก็ชวนกันไปไม่ไปก็ซื้อมาฝากอย่างเงี้ย ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยว แล้วเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราเราก็ค่อยๆตะล่อมคุยตะล่อมบอกไป ประมาณนี้นะครับกับชาวราศีสิงห์นะ วันนี้หวังว่าคงจะได้ keyword สำคัญและก็ความรู้ในการอ่านไพ่เพิ่มเติมนะครับผมขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ